สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโทชิพาไปในญี่ปุ่น เราจะนำเสนอขนมที่ใช้ทานในวันเด็กของญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เมื่อวานคุณป้านักเรียนอาหารไทยเพิ่งเอามาให้ค่ะ สดๆเลยนะคะ ก็จะมีขนมอยู่สองอย่างนะคะ อันนี้เรียกว่าคาชิวาโมจิ ขนมคาชิวาโมจินี้นะคะ จะมีสองสีค่ะ สีขาวแล้วก็อีกอันนึงเป็นสีเขียวซึ่งใช้ใบทำจากใบอะไรคุยนึกไม่ออกนะคะ แล้วก็ข้างในคือจะเป็นขนมแป้งข้าวเจ้าอะค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะมีไส้เป็นไส้ถั่ว เดี๋ยวให้ดูนะคะ ข้างในจะเป็นถั่ว ซึ่งจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าขนมคาชิวาโมจิ ซึ่งเป็นขนมโมจิที่มีใบคาชิวะหรือใบคาชิวะนี้นะคะห่อ ทำไมถึงมีใบอันนี้ห่อนะคะ เพราะว่าใบอันนี้ค่ะเขาเรียกใบโอ๊กเนี่ยค่ะ มันจะทำให้รักษา มันจะมีตัวแบคทีเรียที่รักษาทำให้แม่ขนมเสียค่ะ แล้วก็เก็บไว้ได้ทานได้นาน และอีกอย่างหนึ่ง การที่เรามีอย่างนี้มันจะทำให้มือไม่เปื้อนนะคะ ขณะที่เวลาที่เราทานนะคะ แล้วก็ใบโอ๊กนี่นะคะ จะมีความหอม เมื่อเราห่อลงไปมันก็จะไปติดความกลิ่นหอมของโมจิไปด้วยนะคะ เวลาทานก็จะได้ความนุ่มอร่อย ปกตินี่จะเป็นคนที่ไม่ชอบทานขนมคาชิวาโมจิที่ขายซุปเปอร์ทั่วไปนะคะ เพราะจะต้องทานที่ร้านที่อร่อยจริงๆนะคะ แล้วพอดีเมื่อวานคุณป้าก็เอาซื้อมาให้จะเป็นร้านที่อร่อยในย่านแถบของเมืองนี้ค่ะ ก็เลยคิดว่าวันนี้จะได้ทานด้วยความอร่อยอร่อย การทานขนมของวันเด็กของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เขาจะมีขนมคาชิวาโมจิกับขนมจิมากิสองอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการที่จะทำให้อวยพรให้เด็กเด็กเด็กที่มีบ้านลูกผู้ชายลืมไปบอกไปว่าพรุ่งนี้เป็นวันเด็กผู้ชายของญี่ปุ่นนะคะ ที่บ้านมีลูกชายสองคน ซึ่งตอนที่ลูกเล็กๆอะค่ะ เราก็จะประดับธงรูปปลาคาร์ฟไว้ที่หน้าบ้าน แต่ตอนนี้เริ่มโตกันเป็นหนุ่มแล้ว เลยไม่ค่อยได้นึกถึงวันนี้ก็เลยเอามารีวิวไว้ดู แล้วก็อีกอันนึงคือขนมเรียกว่าขนมจิมากิ เป็นขนมที่ชอบมากที่สุดในบรรดาขนมญี่ปุ่นทั้งหมด ขนมจิมากินี่เป็นขนมที่ชอบมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันมีความหอมอร่อย มันก็คล้ายๆกับขนมข้าวต้มมัดอะไรบ้านเราลักษณะนี้ค่ะ แต่ว่าดูสิคะความละเอียดของคนญี่ปุ่นของการทำขนมของเขานะคะ ข้างในมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นคล้ายแป้งที่เป็นแบบทำจากแป้งข้าวเหนียว แต่เขาห่อมาประมาณห้าลูกนะคะ ดูลักษณะการห่อที่เขาใช้เชือกเป็นเชือกที่ทำมาจากต้นอะไรก็ไม่ทราบค่ะ แล้วก็ห่อมาซึกอย่างละเอียดมาก นี่คือการทำขนม การทำประดิษฐ์อะไรของคนญี่ปุ่นนี่จะต้องมีความละเอียดละอ่อนทุกอย่างนะคะ นี่หลังจากออกแกะออกมาก็จะเป็นอ้าชิ้นอย่างนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าขนม จิมากิซึ่งจะเป็นขนมเดี๋ยวจะแกะให้ดูข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็เริ่มจากการที่แกะออกมาจากอย่างนี้ดูค่ะม้วนของเราแค่ม้วนๆเสียบไปธรรมดาแต่ของคนญี่ปุ่นนี่โอ้ยก็มีศิลปะในการม้วนในการผูกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างของญี่ปุ่นจะต้องเป็น ระเบียบอ่ะหลังจากแกะมีเชือกออกมาแล้วนะคะ ก็จะห่อด้วย อันนี้เขาเรียกว่าใบ ซาซา โนฮะก็เรียกใบคล้ายใบไผ่ชนิดหนึ่งแต่มันเป็นใบไผ่ที่ว่า เนี่ยมันจะมีประมาณขนาดนี้ค่ะซึ่งปกติที่โรงเรียนก็จะเอามาใช้เป็นที่รองขนมอะไรเนี่ย